สวัสดีจ้า มื้อนี้มาไต่เขียดอีโม่เด้อจ้า มาได้เขียดอีโม่ หัวจะเปิดกล้องจ้ะ แต่ว่าได้หลายตัวแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อึ๊บ นี่จ้า ตัวสวยๆ ตัวงามอยู่จ้ะ ฝนตกแฮงๆ จ้ามื้อนี้ แต่ว่าหม่องอันที่ว่าเฮาเคยไปไต่อึ่งหลายๆ หั่น บ่กล้าไปจ้ะ บ่มีผู้ใดไปนำ เพราะว่ามีคนผูกคอตายแหมจ้ะ ผูกคอตายอยู่นาเพิ่นล่ะ หม่องสิไปไต่อึ่งนั่นล่ะ ก็เลยบ่มีไผไปจักคน ไปจ้ะ สิลากยาว ไปเอาตัวอยู่คูสาก่อน ตาลิงตาลายเด้อจ้ะ อันขาอันกันสั่นหั่นตายจ้ะพี่น้อง บ่ทันมีเงินสั่งใหม่ นี่หนึ่งตัว หนึ่งตัว ตัวสวยๆ จ้ะ ตัวสวยๆ ตัวสวยๆ ตัวงาม เขียดตัวใหญ่งามอยู่ เช็ดเจ้าของจนมุมเราปานว่าเด็กน้อยเอาโลด จับเขียดแล้วก็เช็ดเจ้าของ ตัวนึงใกล้ๆ พุ้น ใกล้ๆ พุ้นพี่น้อง สิทันมันบ่ มันสิโดดบ่ แต่ว่าเห็นตาอยู่ไกลๆ เตรียมตัวดวด เข้าในป่าแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ไปแล้ว อ้าว ตายจ่อย เหยียบเขียด โดดนำเขียด <laughs> หมอบจ้าหมอบ หมอบจ้าหมอบ อีกตัวหนึ่งจ้ะ ตัวนี้ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่จ้ะ ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย ย่าเห็นสองตัว นี่นะตัวหนึ่ง เอาไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง ตัวเล็กๆ สวัสดีครับ วันนี้มาจับเขียดนะครับ มามีเด็กมาด้วย มีน้องนนท์มาด้วยครับวันนี้ เหรอ น้อยๆ ก็เว้าเป็นก้าวหลาย แมงมุมขยุ้มหลังคา ฉันฟังเสียงเพิ่นร้องเพลง ร้องเป็นก้าวหลาย ตัวนี้จ้ะ เต้นฮ้องแท้เนาะ พี่นนท์เอ้ย นี่ไงตัวหนึ่ง ตั๊กแตน จับมันได้ไหมล่ะ ตัวนี้จ้ะ อ้วนดี สวัสดีจ้า มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งผลงาน ได้บ่หลายจ้ะ ได้เขียดอัน เขียดโม่จัก 10 กว่าโตแล้วจ้ะ มันคนหลายกว่านั้น เดี๋ยว ได้ละ แต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่จ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่ สิได้คั่วกัน คนหลายก็เลยบ่ แล้วโง่ขึ้นมาจ้ะ ไต่บ่โดนดอก บึดเดียวนึง ย่างปวดขาก็เลยเซา มันคนหลายกว่าเขียด หม่องมันหลายเพิ่นบ่พาไป เพิ่นคิดว่าหม่องอันที่เฮาไปเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าอันมันหลายว่าซั่น ฝนตกแฮง เพิ่นก็เลยพาไป ไปแล้ววันนี้ ผู้ไต่อยู่พุ้นก็หลายอยู่แล้ว เราก็เลยโง่ขึ้นมา โง่ขึ้นมาประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละจ้ะ แล้วเขียดน้อยก็บ่ได้ ได้นี่น้อยตัวหนึ่งก็เลยให้เพิ่นซ้ำ ได้จักหมกกันละจ้ะ เลยให้ผู้อื่นไป ไปตื่มกัน เฮาก็เลยเอาแต่เขียดนี้มา สิมาคั่วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดติดตามไปเด้อจ้ะเด้อ ฝากซอยแหน่ ซอยกดติดตามให้แด่ เฮาก็รอตั้งแต่ว่ามันบ่ผ่านจักเทื่อเนาะ ก็คือว่ามันต้องใช้เวลาคือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า